เรามาดูบรรยากาศ ภายในนะครับ ป้ายสะพานไม้บานานะครับ เรามาดู บรรยากาศตอนบ่ายๆนะครับ มีเรือประมงชายฝั่งกลับจากหาปลาครับ กำลังเข้าจอดท่าเทียบเรือครับ เข้าไปแล้วนะครับ ก็ท่าเทียบเรือธรรมชาติครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดู เราพบเห็นมีคนอยู่ในน้ำนะครับ ไปดูที่ว่า น้องมาเที่ยวเหรอลูก เอามา นะครับ ทราบว่ากำลังหา หากุ้งครับ
Eh, suruh suruh kat ni dah. Suruh ni, suruh ni, suruh ni. Dia nak buat amal ni.
นี่ครับสะพานไม้จุดเช็คอินครับสะพานไม้บานา หาอะไรครับ โอ้ได้เยอะหรือยังครับขอดูหน่อย นี่ครับ ช้อนกุ้งครับ
มีวิธีดั้งเดิมห้าสิบปีที่แล้ว
อืม อ๋อ เวลาทำทำไปกุ้งก็จะไหลเข้าไปเข้าไปท้ายเลยเหรอครับ
ครับ
อืม นี่ครับเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ถูไปเรื่อย
Ni dekat dekat tengok.
อืม โอ้นี่ กุ้ง ทำนานหรือยังครับ อ๋อเหรอโอ้เยอะได้เยอะครับถือว่าได้เยอะ ครับครับแล้วเอาไปขายที่ไหนครับผม อ๋อขายทำทำกุ้งแห้ง ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้นี่ครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ จะไปเรื่อย กุ้งก็จะ เข้า
Oh, dia kat tunggu one thing.
กุ้งก็จะเข้าด้านหน้าครับท่านผู้ชมครับ
Oh, kata dia one no.
กุ้งจะเข้าด้านหน้า ก็จะไหลมาตาม
ลายนั่นน่ะ
ปลายนี่ครับ ตรงที่มีอะไรลอยๆอยู่นะครับ ทุ่นลอยอยู่นะครับ ไหลเข้ามาเรื่อยเลย สังเกตเห็นไหมครับ มีกุ้งเต้น พยายามจะหนีออกนอกสามเหลี่ยมอยู่นะครับ
ทำอะไร
เอาไปทำกุ้งแห้งครับท่านผู้ชมครับ ส่งขาย นี่คือวิถีชีวิตของ
ถ้าไม่มี
ชาวบ้านทำมาหากินที่ปากอ่าวปัตตานีครับ
เรือ ที่รอนั่นนะ
ที่แหล่งท่องเที่ยวสะพานไม้บานา
ถ้ายาว ก็มัน เวลาเราเดินมันจะจมไง เวลาทำเบียร์นี่เราตั้งบนหน้าอกหน่อยนี่เออมันลอยหน่อยเราจะได้ใช่ ลึกนี่ขนาดนี้นี่ ลึกอีก โทมัน ปลาปลานั่นแหละ เออปลาปลา อืมบางทีก็พอนานๆพอปลาไม่อยู่ก็เอาอวนมาล้อม
นะครับ นี่คือวิถีชีวิตของ ชาวบ้านตำบลบานาอำเภอเมือง จังหวัดปัตตานีที่สะพานไม้บานานะครับ แหล่งท่องเที่ยว เชิงธรรมชาตินะครับ มีศาลาให้นั่งเล่นด้วยนะครับ นี่ครับ สำหรับสะพานไม้บานาอยู่ที่หมู่ หมู่ไหนครับที่นี่ครับ
หมู่สองครับ
หมู่สองตำบลบานา อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับพอมาถึงอำเภอเมืองก็ บอกเลยครับว่ามาตำบลบานานะครับ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวนี่นะครับ สะพานไม้บานาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
นี่แหละกลุ่มนี่แหละนี่